สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวช่วงสุดท้ายของวันนี้เวลา 16 นาฬิกากับดิฉัน ชนนิกานต์ สุพิทยาพรกันสักครู่นะคะ จังหวัดเชียงใหม่เดินหน้าตรวจสอบคุณภาพน้ำในแม่น้ำกกอย่างต่อเนื่อง พร้อมยืนยันน้ำประปาในอำเภอแม่อายยังปลอดภัย สามารถบริโภคผักและสัตว์น้ำในพื้นที่ได้ตามปกติ นายอาวีระ ภัคคมาศผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 1 เผยถึงสถานการณ์คุณภาพน้ำในแม่น้ำกก หลังพบว่าสภาพโดยรวมของแม่น้ำกกในพื้นที่ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ พบว่าตั้งแต่ออกจากประเทศเมียนมามาสู่อำเภอแม่อาย น้ำจะมีความขุ่นสูง และพบโลหะหนักโดยเฉพาะสารหนูปนเปื้อนอยู่ในน้ำอย่างไรก็ตามมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงปัจจุบันรวม 5 ครั้งและมีการจัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาสารปนเปื้อนเกินค่ามาตรฐานในแม่น้ำกก เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชน โดยยืนยันว่าพื้นที่อำเภอแม่อาย ซึ่งใช้น้ำจากอำเภอแม่น้ำจากแม่น้ำฝางในการผลิตน้ำประปา จึงไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคแต่อย่างใด ตลอดจนสามารถบริโภคผักและสัตว์น้ำในพื้นที่ได้ตามปกติ กองพลทหารราบที่ 7 ร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ และสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา จัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการสร้างโรงเรือนต้นทุนต่ำ และการบริหารจัดการการใช้ประโยชน์ ภายใต้โครงการทหารพันดี ภายในกองบัญชาการ กองพลทหารราบที่ 7 จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาศูนย์เรียนรู้และฝึกอบรมด้านการผลิตพืชผักและสมุนไพรในระบบเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรมีผู้เข้าร่วมการอบรมซึ่งเป็นประชาชนทั่วไป 20 คน ทหารพันดีจากกองพลทหารราบที่ 7 จำนวน 63 นาย หน่วยทหารในจังหวัดเชียงใหม่อีก 25 นาย และผู้เข้าอบรมออนไลน์จำนวน 570 คน เพื่อให้สามารถนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ทำโรงเรือนต้นทุนต่ำ ใช้เอง ช่วยเพิ่มคุณภาพและปริมาณผลผลิต พร้อมทั้งเป็นต้นแบบในการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเกษตรสู่ชุมชน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สำหรับวันนี้หมดเวลาของทันข่าวแล้ว ดิฉันชนิการสุพิทยาพรและทีมข่าวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ